การอัปเกรดช่อง DLTV ของกล่อง PSI โอ ทู นะครับ โอ ทู เอช ดีกล่องเล็กนะครับ
ช่วยกันคิดและเขียนลงไปนะคะ นับหนึ่งถึงยี่สิบทุกกลุ่มจะต้องเรียบร้อย
เดี๋ยวนะครับ
นับหนึ่งถึงยี่สิบทุกกลุ่มต้องเรียบร้อยไม่ต้องช่วยกันคิดค่ะ
กล่องนี้
นะคะหนึ่ง
นะครับ
สอง
วิธีอัปเกรดก็คืออัปเกรดแมนนวลนะครับ
สาม
เข้าไปที่
สี่
เมรีโมทคำว่าเมนูนะครับ
ห้า
ก็ใส่รหัสผ่านเป็นศูนย์สี่ตัวหนึ่งสองสามสี่จากนั้นเข้าเลือกไปที่ เครื่องมือนะครับ ตัวนี้ก็แล้วก็เลือกกดโอเคเข้าไป แล้วก็เลือกรีโมทลูกศรสีด้านขวานะครับ ไม่ติดรีโมทเอ๊ะอืมอ่าแล้วก็เลือกอัปเกรดดาวเทียมนะครับรีโมทไม่ติดแล้วก็ค่าตรงนี้ก็จะตั้งตามนี้เลยนะครับดาวเทียมแล้วก็เลือกมาเลือกตรงเริ่มเลยกดเริ่มนะครับแล้วกดโอเคเอ้ยกดลูกศรขวามือปึ๊บก็จะทำการดาวน์โหลดให้แต่กล่องนี้เมื่อกี้ดาวน์โหลดไปแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยกลับไปเราก็จะมีช่อง
ยี่สิบยัง
เพิ่มมาให้
อ๋อยังหรอก
เป็นช่อง DLTV ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบ สิบสองช่องใช่ไหมอ่าเนี่ยครับกล่องจานตะแกรงมันจะอยู่ที่ช่องตั้งแต่สาม สามเจ็ดถึงสามสี่แปดครับโอเคเดี๋ยวจะมาอัปเกรดกล่อง
รับเพิ่มอีกหนึ่งเซต
PSI รุ่นเก่านะครับนี่
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในราคา
PSI โอ ทู
เพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น สินค้ามีจำนวนจำกัด
เรา ก็เข้าไปที่เมนู ครับเมนูรีโมทเมนู ใส่รหัสศูนย์สี่ตัวนะครับ อ่าแล้วก็เลือกตรงที่ นี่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  ข้อมูลนะครับ เครื่องมือแล้วก็เลือก กดเลือกที่ การอัปเกรดซอฟต์แวร์นะครับ กดเลือกเข้าไป จากนั้นก็กดเริ่มนะครับ ต้องเป็นการตั้งค่า โอ ที เอ กดแบบเปิดอยู่นะครับ แล้วก็กดเริ่ม ดาวน์โหลดนะครับ กดตรงนี้ ปึ๊บ จากนั้นมันก็จะดาวน์โหลดไปเรื่อยๆนะครับ จนเสร็จ ตรงนี้จะใช้เวลานิดหนึ่ง